เพชรเลียมโดม ซุปเปอร์มาร์ค หลับหูหลับตามึนตามึนตา มึนตา โอ้ใส่กันมาตั้งแต่ยกแรกตอนนี้ยกสุดท้ายครับพี่น้อง ยกสุดท้าย ไอ้เว้ย อ่าเสียงตะน้อยเสียงตะน้อยเฮ็ดหยังมาค่อยสมหวังอ่า อ๋อ ว่างนอนอยู่เสือได้บ่เป็นยังไงนอมันเป็นยังไงนอมัน อีหยังมาเนี่ยอีหยังมาเนี่ยเออ เหงานอนไปซัววูบบ่ โอ้ยมีการเข่าย่านไปซัววูบแล้วเนี่ย อ๋อเพชรริมโดม เพชรริมโดมซุปเปอร์มา อ๋อ เสียเวียนก็เจอก็เอ็ดแดงเล็กเอ็ดแดงเล็กกับแพ้ได้รุ่นนี่บอกเลยอ่ายกสุดท้ายยกสุดท้าย โอ้ยอีกในอนาคตพี่น้อง มีทั้งแพรเวียดพุดพุดพุดเอ็ดพุดพุดมีมีมีหลุนจองข้ออีกพุดมีเตะอีกนะพุด